โย่ฮัลโหล สวัสดีกับผมโอลินจากกูดูอนิเมะ เรากลับมาอีกครั้งกับคุยกันหลังดู Re:Zero ซีซั่นสองตอนที่เจ็ดนะครับผม รายการที่เราจะมานั่งคิดวิเคราะห์กันว่า ในตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง มันสนุกมันไม่สนุกผมชอบไม่ชอบนะครับผม ก่อนที่เราจะเริ่มคุยตอนที่เจ็ดเนี่ย ผมต้องขออนุญาตย้อนไปตอนที่ผ่านมาก่อน เพราะว่ามีประเด็นหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจมาก แล้วก็ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์ดีๆจากท่านผู้ชมด้วยที่คอมเมนต์แสดงความเห็นให้ข้อมูลกันมานะที่เอามาคุยในเป็นประเด็นในตอนนี้ ขอบคุณคอมเมนต์จากคุณดาร์กนูบโอมนะครับผมที่พูดเกี่ยวกับตัวละครเมลี่ ซึ่งถ้าใครจำไม่ได้ตัวละครเมลี่คือใคร ก็ในตอนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราจำได้เนี่ยตัวเอลซ่าก่อนที่มันจะเริ่มประหารซูบารุเนี่ยมันก็จะมีการพูดถึงโอ้เมลี่เนี่ยเดี๋ยวจะเธอจะขโมยเครดิตของฉันหมดฉันต้องทำผลงานบ้างอะไรอย่างนี้ ซึ่งตอนนั้นผมก็ตั้งถามใครคือเมลี่วะใครคือเมลี่เพราะว่าเราไม่คุ้นชื่อนี้เลย บอกไว้ก่อนว่าข้อมูลทั้งหมดที่เราจะพูดตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการ spoil มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในของภาคแรกผมไปทำ research ไปเช็คเรียบร้อยแล้วผมก็ต้องดูว่าสิ่งที่คุณคอมเมนต์กันมาเนี่ยมันเป็นการ spoil หรือเปล่าผมจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะแบนหรือไม่แบนอะไรอย่างนี้เออแต่ว่าผมไปเช็คเรียบร้อยไม่ใช่การ spoil ทั้งสิ้นเป็นสิ่งที่เราสามารถประติดประต่อเชื่อมโยงกันได้การเอาข้อมูลจากภาคหนึ่งแล้วก็การเอาข้อมูลจากภาคสองมาต่อต่อกันเนี่ยจะทำให้เรารู้ได้ว่าเมลี่คือใครนะครับผมในภาคหนึ่งเนี่ยเมลี่เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีการกล่าวชื่อขึ้นมาแต่ว่าจะมีหนึ่งตัวละครที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องช่วงหมาป่าโจมตีหมู่บ้านซึ่งก็จะเป็นตัวน้องโลลิผมสีฟ้าๆมีผมเปียอยู่ข้างๆซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนางก็จะโดนหมาป่าจับไปด้วยแล้วก็นางก็จะเป็นเด็กคนหนึ่งที่จะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแต่ว่านางจะชอบเป็นคนรักหมามากแล้ว ถ้าเราดูไปถึงช่วงท้ายของ arc นี้เนี่ยมันก็จะมีลอสวาลคุยกับแรมในฉากหนึ่งคุยประมาณว่าเจ้าได้เจอตัวคนที่เลี้ยงผู้ควบคุมหมาป่าเหล่านี้หรือเปล่าผู้ที่ควบคุมมาบีสเหล่านี้หรือเปล่าซึ่งแรมก็พูดไปประมาณว่าจับไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ว่ามีเด็กคนนึงเนี่ยที่ตอนแรกอยู่กัน ห้าหก คนเนี่ยหายไปหนึ่งคนแล้วก็ไร้ร่องรอยต่อไปเลยซึ่งถ้าเราดูในภาคของภาคหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้ว่าน้องคนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งคนที่หายตัวไปแล้วก็ไม่มีการพูดถึงอีกต่อไปเลยแล้วกระโดดข้ามมาที่ซีซั่นสองแล้วเราไปดูใน โอ พี ฉากเพลงเปิดเนี่ยมันก็จะมีฉากที่เหมือนแนะนำตัวร้ายนู่นนี่นั่นใช่ไหมมีแนะนำประมาณสี่ตัวละครก็จะมีตัวกัตโทนี่มีตัวเสื้อขาวที่มันต่อสู้กับเลมในตอนที่หนึ่งแล้วก็มีตัวของเอลซ่าแต่ว่าจะมีอีกฉากหนึ่งที่เป็นภาพของตัวละครโลลิที่ background ของนางเนี่ยก็จะเป็นภาพของพวกมาบีสหมาป่าต่างๆที่มาบุกในคฤหาสน์ในตอนช่วงนี้เหมือนกันแล้วตัวน้องโลลิตัวนั้นเนี่ยกับน้องโลลิที่อยู่ในซีซั่นหนึ่งเนี่ยหน้าตาเหมือนกันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดังนั้นเราก็สามารถประติดประต่อได้ว่าเมลี่คือตัวละครน้องโลลิเด็กในหมู่บ้านในตอนนั้นนั่นเองนะครับผมก็ถือเป็นข้อมูลที่โอ้เจ๋งจังน่าสนใจมากมีการปูตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะเออก็เป็นอะไรที่ดีงามนะครับก็ขอบคุณขอคอมเมนต์จากคุณดักนูโอมด้วยที่ไม่ได้เป็นการ spoil แล้วก็ให้ข้อมูลที่น่าสนใจกันนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มของตอนที่เจ็ดกันดีกว่านะก็เริ่มต้นซีนแรกสุดเนี่ยก็เป็นซีนของ เบียทิสนะกับซูบารุคุยกันตอนที่ซูบารุเหมือนแบบกำลังใจแตกวิตกจริตอยู่ว่าโอ้เธอช่วยฉัน route มันเปลี่ยนไปฉันไม่ตายฉันไม่ได้ reset ฉันกลัวจะกลายเป็น save จุด checkpoint อันใหม่ทันทีใดช็อกช็อกอะไรของตัวเองอยู่ว่าไม่เป็นไปตามแผนนู่นนี่นั่นแต่ว่าเบียทิสนางก็มีความซินเดอเรลล่าน่ารักของนางที่ผมชื่นชอบอยู่นะก็นางก็พยายามจะคือกูอยากช่วยแต่กูไม่อยากบอกว่ากูช่วยกูชื่นชอบซูบารุแต่ก็ไม่อยากไม่กล้ายอมรับความรู้สึกนี้ตรงๆเพราะนี่นี่มันแค่เป็นเศษมนุษย์คนนึงเท่านั้นเองจะมาขโมยหัวใจฉันได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะนู่นนี่นั่นก็เป็นซีนที่ผมก็ชอบในแง่ของมิติตัวละครทั้งเบียทิสทั้งซูบารุที่พยายามจะคุยกันให้รู้เรื่องหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงของอารมณ์แปรปรวนกันทั้งคู่อยู่เนี่ยว่าตกลงอะไรกันแน่เนี่ยแต่ว่าตรงช่วงนี้จะมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่สองอย่างหลักๆก็คือหนึ่งประโยคที่เบียทิสพูดมันจะมีประโยคนึงที่ระหว่างที่นางซึนๆอยู่เนี่ยว่าทำไมนางถึงช่วยซูบารุเนี่ยนางก็อ้างว่ามีสองอย่างหลักๆก็คือมีเรื่องของหนังสือบอกว่าให้ฉันทำแบบนู้นแบบนี้ซึ่งอันนี้ฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แล้วก็มีอีกอันนึงที่มีพูดถึงว่าที่ฉันทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อท่านแม่เพื่อพระแม่ของฉันซึ่งใครคือพระแม่ของเบียทิสอีกทีก็กลายเป็นอีกหนึ่งคำถามเพิ่มเข้ามาในหัวของคนดูอย่างเรานะไม่รู้ว่าแบบพวก great spirit พวกวิญญาณชั้นสูงทั้งหลายเนี่ยมีแบบคนที่ใหญ่กว่าคืออะไรกันแน่นะก็อันนี้คงต้องดูต่อไปแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในช่วงของฉากเบียทิสเนี่ยก็คือซีนที่เอลซ่าเข้ามาที่ห้องนี้ได้ซึ่งผมก็โอ้เอลซ่าเข้าห้องนี้ได้ด้วยเหรอ คือผมไม่แน่ใจว่ามันเข้ามาในห้องนี้ได้เนี่ย เพราะว่าไอเอลซ่าเปิดทุกห้องหาจน unlock ห้องนี้ได้จริงๆ หรือว่ามีความรู้จักมีเทคนิคในการเข้าห้องของเบียทิสได้อยู่นะ ในการเข้ามาในห้องนี้ อันนี้อันนี้ไม่ชัวร์ว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้เป็นยังไงกันแน่ แล้วทำไมเบียทิสถึงแบบไม่ไล่นางออกไปทันที เพราะใจแตกหรือว่ากำลังสับสนว่าตกลงจะช่วยหรือไม่ช่วยอะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่น คราวนี้มากลับมาสู่ช่วง reset อีกครั้งหนึ่งก็ reset รอบที่สามนะ รอบนี้เนี่ย เป็นรอบที่ก็ปกติเรา reset reset แต่ละครั้งก็คือพยายามทำให้มัน perfect ขึ้นเรื่อยๆ หาข้อมูลเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ทำแบบเดิมๆ แล้วก็เปลี่ยนแปลง route นี่นั่นนิดหน่อย แต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็ยังแบ่งเป็นอีก route หนึ่งเป็นอีกเส้นทางหนึ่งเพิ่มความซับซ้อนของ mystery ครั้งนี้เข้าไปอีกนะว่าตัวแปรมันเยอะมากจริงๆ จะแก้ไขกันยังไงนะ เป็น route ที่สามแบบโดยสิ้นเชิงเลย ไปเจอตัวของชิม่าที่จะเป็นน้องโลลิเสื้อขาวเนี่ยนะตัวมันมีร่างชุดขาวกับร่างชุดดำใช่ไหมชุดดำเนี่ยมันชื่อว่าบิลมาซึ่งตอนแรกเรานึกว่าคือคนเดียวกันเพราะใน โอ พี เหมือนจะมีแบบลูกสมุนเป็นโคลนโคลนอะไรนู่นนี่นั่นตอนแรกผมคิดว่าคือคนเดียวกันแต่ว่ามีเวทอะไรว่าไปแต่ว่าในตอนนี้เหมือนจะเป็นแนะนำว่าโอ้อันนี้มันคืออีกคนนึงนะชุดดำเนี่ยเราเรียกว่าบิลมาแต่ว่านี่คือชุดขาวแล้วก็แนะนำว่าฉันคือชีมานะจ๊ะซึ่งก็จะเป็นสองชื่อที่แตกต่างกันก็กลายเป็นว่าอ้าวอย่างนี้ไม่ใช่แม่งไม่ไม่ใช่โคลนกันแล้วอาจจะเป็นพี่น้องอาจจะเป็นตระกูลอะไรก็ว่าไปแต่ว่าก็จะเป็นการเริ่มแนะนำฝ่ายของผมเดานะอันนี้ผมเดานิดนึงก็คือฝ่ายที่แบบไม่อยากให้ไม่อยากทำลาย barrier ไม่อยากให้ออกไปได้อยากอยู่ในนี้ต่อไปซึ่งในช่วงนี้เนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามัน งงมากสำหรับผมนะก็คือตัวละครกาฟิลนั่นเองนะเพราะกาฟิลเนี่ยผมจะเข้าใจว่าอ่ะตอนที่ผ่านๆมาเนี่ยกาฟิลจะทำงานให้กับบิลมาแล้วก็เหมือนอยู่ฝ่ายที่มีความต้องการอยากจะออกไปข้างนอกอยู่แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเหมือนก็กาฟิลก็ทำงานให้กับน้องโลลิชุดขาวที่ชื่อชิมาแล้วก็เหมือนจะเป็นฝ่ายที่ไม่อยากให้ออกไปดังนั้นผมก็เริ่มตอนนี้จะเริ่มงงเกี่ยวตัวละครกาฟิลว่ามันยังไงกันแน่มันอยู่ฝ่ายไหนกันแน่หรือว่ามันตัดสินใจเองไม่ได้มันแค่เป็นเบี้ยเป็นลูกน้องให้กับทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างนี้นะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวละตัวละครกาฟิลแต่ว่าตกลงอะไรจะเป็นไงเนี่ยก็เดี๋ยวดูต่อไปแล้วกันแต่ว่าสุดท้ายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยซูบารุก็โดนจับไป ขึงอยู่ในใต้ดินอะไรก็ว่าไปนะซึ่งในช่วงนี้เนี่ยมันก็จะกลับมาน่าสนใจอีกครั้งที่ทำให้เราเริ่มเห็นเข้าใจกาฟิลนิดนึงว่าตกลงมันจะคือมันจะงงๆกับตัวละครซูบารุใช่ไหมบางตอนไม่ก็ชอบกันมากบางตอนมันก็เกลียดไม่ไว้ใจกันมากแต่ว่าตอนนี้จะเริ่มทำให้เรา get อย่างหนึ่งว่าทำไมกาฟิลถึงสับสนโลเลกับตัวละครซูบารุเยอะมากไม่แน่ใจว่าจะทำไงกันดีจะไว้ใจหรือจะไม่ไว้ใจกันดีนะซึ่งสิ่งนั้นก็คือตัวกาฟิลเนี่ยสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นออร่าของแม่มดในตัวซูบารุได้ซึ่งก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาในภาคก่อนหน้านี้แล้วนะก็จะเหมือนได้กลิ่นของแม่มดในตัวซูบารุแล้วทำให้ตัวเองไม่ไว้ใจว่าจะให้ซูบารุไปทำแบบทดสอบจะลุยทำนู่นนี่นั่นกลัวว่าเป็นแผนการชั่วร้ายของแม่มดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลย no เป็นการขยายให้เรารู้แล้วกันว่าทำไมกาฟิลถึงบางตอนมันก็ไว้ใจจังบางตอนมันก็ไม่ไว้ใจเออนะก็พอตีความได้ว่าซูบารุเป็นตัวละครปริศนาแล้วมันมีออร่าเวทมนต์ของความชั่วร้ายอะไรบางอย่างอยู่ที่เราไม่สามารถไว้ใจได้แต่ว่าถ้าเราเริ่มสีสีสีก็จะเริ่มไว้ใจแต่ว่าถ้ายังไม่สียังไม่รู้จักยังไม่ได้คุยกันเยอะเนี่ยครูก็จะจะระแวงไว้ก่อนอะไรเงี้ยถูกปะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีแล้วก็ไม่แน่ใจจะมีบทบาทในอนาคตต่อไปยังไงบ้างเนาะก็จนถึงช่วงสุดท้ายแล้วกันก็คือช่วงที่ออตโตหนีมาแล้วก็ช่วยซูบารุออกจากไอ้นี่นะซึ่งซีนนี้ก็จะมีความน่าสนใจของมันอยู่ซึ่งก็อย่างแรกก็คือเรื่องของออตโตบอกกับซูบารุโอ้นายคือเพื่อนของฉันแล้วซูบารุ เพื่อนยูจิน What is friend ซึ่งในช็อตเนี้ยถ้าเรามองของมุมออตโตก็จะมีความน่าสนใจตรงที่อ่ะออตโตมันเป็นพ่อค้าเป็นนักขนส่งอะไรก็ว่าไปนะแต่ว่าก็จะอยู่กับซูบารุมาสักพักหนึ่งจนตัวเองอาจจะเพื่อนน้อยหรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าพอได้มีปฏิสัมพันธ์คนหนึ่งสักพักหนึ่งเนี่ยก็โอเคฉันเราเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะดีจังเลยอะไรอย่างนี้ในแง่ของออตโตมันอาจจะดูอาจจะดูง่ายไปนิดนึงในการแบบไว้ใจคนหนึ่งคนไว้ใจซูบารุอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปแต่ว่าผมไม่ได้สื่อสารอะไรว่ามันตัวประกอบเราไม่เป็นต้อง deep อะไรกับมันมากได้แต่ว่ามันจะน่าสนใจมากๆในแง่มุมมองของตัวละครซูบารุนะที่ทำไมซูบารุถึงต้องแบบ เพื่อนเพื่อนทำไมมันต้องอะไรมันต้องเวอร์อะไรขนาดนั้นกับตัวละครซูบารุแค่เพื่อนร้องไห้แล้วเหรอแต่ว่าถ้าเรานั่งคิดดีๆเนี่ยมันก็จะ น่าสนใจมากๆในแง่ของเราจำได้ว่าตอนสองก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นตอนที่เล่าอดีตซูบารุว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าอดีตของซูบารุตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยก็ตัวเองก็ไม่ได้มีเพื่อนที่แท้ทรูไม่ได้มีคนที่บอกโอ้ is this my friend เราเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะไม่มีเพื่อนซีสักคนเลยเรามีแค่ซูบารุมีแค่แบบเหมือนคนที่เล่นด้วยกันสักพักหนึ่งแล้วก็หายไปหายไปหายไปทอดทิ้งกันไปหมดดังนั้นเหมือนการที่มีคนคนหนึ่งมาบอกว่าฉันเป็นเพื่อนกับนายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ซูบารุตกตะลึงมากแล้วก็แสดงออกไปอย่างนั้นนะซึ่งผมก็เออก็ก็น่าสนใจมากเพราะว่าแม้ว่ามันจะมีคนที่เป็นมิตรเป็นเออไว้ใจอย่างพวกเอมิเลียเลมเออแรมอะไรก็ว่าไปเนี่ยแต่ว่าไม่ได้มีคนไหนที่บอกว่าตัวเองเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นนักกมะคนอาจจะมีเป็นความเป็นฮาเลมอะไรก็ว่าไปแต่ว่าไม่ได้แสดงถึงความเป็นแบบ bromance อะไรขนาดนั้นที่ออโต้ทำนะก็ถือว่าเป็นซีนที่น่าสนใจมากๆของตัวละครซูบารุนะว่าในที่สุดกูก็จะมีเพื่อนผู้ชายที่กูไว้ใจได้สักคนหนึ่งแล้วอะไรอย่างงี้ก็รอดูอนาคตของออโต้ว่าหลังจากการตกลงเป็นเพื่อนของซูบารุแล้วเนี่ยมันชีวิตจะชิบหายหรือว่าต้องเจอฉากโหดร้ายเล่นอารมณ์คนดูมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ทั้งคู่ก็หนีไปได้แล้วก็จบท้ายด้วยการกาฟิลกำลังจะแปลงร่างแล้วก็มึงอย่ามาหนีกูก็ตอนหน้าคงได้เห็นอะไรฉากมันๆเข้มข้นต่อนะครับผมก็ประมาณนี้มั้งผมไม่แน่ใจว่าผมตกหล่นหรือข้ามเลยบ้างนะก็ใครมีความเห็นอะไรรู้สึกว่าอยากคุยตรงไหนเพิ่มเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกกันมาชอบช็อตไหนไม่ชอบช็อตไหนตีความเสริมเพิ่มเติมอะไรเนี่ยเอามาได้เลยแล้วก็ก่อนจากกันไปก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านนะครับที่ support GuduAnime กันมาถ้าคุณอยากช่วยเหลือช่องนี้เหมือนกันเนี่ยก็สามารถ support ได้ผ่านทาง patreon dot com slash guduanime หรือว่าการสมัคร Membership YouTube เลยนะครับและอย่าลืมเราก็ยังมี Anime แท้ทรูแหล่งดูอนิเมะฟรีและถูกลิขสิทธิ์อยู่นะครับฝากไปใช้บริการกันด้วยมันเป็นอะไรที่ดีงามมากเลยสำหรับวันนี้กับผมโอลินจากกูดูอนิเมะขอลาท่านผู้ชมก่อนและเจอกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ